คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้หรือไม่ มีอาการปวดหลัง ปวดเข่า ข้อบวม ข้อโก่งผิดรูป ปวดข้อ ได้ยินเสียงกรอบแกรบในข้อ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ด้วยผลิตภัณฑ์บำรุงกระดูกและข้อต่อ Fortamin ด้วยสารสกัดสำคัญที่อุดมไปด้วยซิงค์กลูโคเนต แคลเซียมคาร์บอเนต โปรตีนสกัดจากถั่วเหลือง ปักคี เบต้ากลูแคนจากโอ๊ต เห็ดหลินจือ วิตามินซี ด้วยสารสกัดเกรดพรีเมียม และนวัตกรรมการผลิตที่ผ่านการวิจัย Fortamin ไม่เพียงช่วยชะลอการเกิดโรคกระดูกและข้อต่อ แต่ยังช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับกระดูกฟัน และไขข้อ ยับยั้งการสลายตัวของเซลล์กระดูกอ่อน และยังช่วยเติมน้ำในไขข้อ บรรเทาอาการเจ็บปวดเรื้อรัง และช่วยเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน สำหรับวิธีทาน Fortamin เพียงรับประทานวันละ 2 แคปซูล พร้อมมื้ออาหารเช้าหรือเย็น เริ่มบำรุงดูแลกระดูกและข้อต่อ ได้แล้วตอนนี้ด้วยผลิตภัณฑ์ Fortamin